สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์ไทยเรื่องแสนรัก นำแสดงโดยเพ็ญพักศิริกุลที่มารับบทคุณนายเหมย กองทัพพีคที่มารับบทระวี มีนพีรวิทย์ที่มารับบทรัก ตีธนพลที่มารับบทรณกร และพีพีปุญญ์ปรีดีที่มารับบทราณี เล่าเรื่องราวของคุณนายเหมยที่เคยลำบากแต่ตอนนี้ร่ำรวยจึงพยายามกำหนดกรอบการใช้ชีวิตให้กับลูกๆ เป็นเรื่องราวของคุณนายเหมยที่มีลูกชาย3คนคือรัก ระวี และรณกร เธออยากหาภรรยาที่เพียบพร้อมให้กับลูกชายทั้งสาม แต่รักกลับไปทำจันแรมท้องจนโดนไล่ออกจากโรงเรียน สุดท้ายก็ต้องแต่งงานกับจันแรม ต่อมาคุณนายเหมยก็ส่งลูกทั้งสามไปเรียนต่างประเทศ ในขณะที่คุณนายเหมยพยายามทำให้จันแรมแท้งแต่กลับกลายเป็นหงหยกภรรยาเฉินลูกติดเท่าแก่จิวพ่อของพวกเขาแท้งแทน พอรักเรียนจบก็กลับไทยซึ่งคุณนายเหมยตั้งใจจะให้ดูแลกิจการโรงแรมต่อจากเท่าแก่จิว แต่รักกลับบริหารจนขาดทุน คุณนายเหมยจึงให้ระวีมาช่วย ระวีที่รักกับราณีลูกสาวศัตรูของคุณนายเหมยจึงยื่นข้อเสนอให้เขาได้คบกับราณี ส่วนรณกรก็แอบรักราณีแต่พอรู้ว่าระวีคบกับราณีก็เสียใจจนไปคว้าโฉมฉวีนักร้องมาเป็นภรรยา ต่อมาเท่าแก่จิวตายและเขียนพินัยกรรมยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ระวีเพราะคิดว่าระวีจะแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกัน แต่กลับทำให้พี่น้องแตกคอกัน สุดท้ายคุณนายเหมยจะทำให้ทั้งสามกลับมารักกันได้ไหมก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติก drama ที่ดูสนุกเนื้อหาเข้มข้นน่าติดตาม ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 นทางช่อง 3 ค่ะ